สวัสดีครับ FC สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวแอมเลาะทุ่งครับ FC มื้อนี้บ่าวแอมเลาะทุ่ง15เดินทางไปติดตามตัวเลขกับพ่อเปิ้ลครับพ่อเปิ้ลเนาะครับ FC งวดที่ผ่านมาสุยแต้มเดียวครับ FC บอก89ออก87ครับก็ต้องตามต่อเนาะครับเนาะมันเป็นเลขใกล้เคียงครับเป็นเลขใกล้เคียงเมื่อคืนนี้ครับเมื่อคืนนี้ครับฝันใหม่ๆสดๆร้อนๆครับ ฝันเห็น แม่บ้านครับที่ล่วงลับไปแล้วเนาะครับเนาะเสียชีวิตได้4-5ปีแล้วครับ ฝันแม่บ้านนี่ฝันเห็นแม่บ้านนี่มาหาครับพาขึ้นรถไปบ้านเก่าครับไปบ้านพ่อเฒ่าที่เสียแล้วครับ FC ไปนั่งเทิงบนบ้านครับ แบบนี้บ้านเลขที่มาจ๊ะๆครับ FC บ้านเลขที่มาจ๊ะๆครับหรือว่าผีเมียสิมาบอกตัวใดเนาะต้องไปถามพ่อเปิ้นครับนั่งถ่าอยู่ในบ้านครับ ฝนตกครับ FC มื้อนี้ฝนตกครับบรรยากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝนเนาะครับเนาะ ต้องไปถามเลขกับพ่อเปิ้นกันครับแม่นๆงวดนี้ครับ
สวัสดีครับพ่อเปิ้ลสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับพ่อเปิ้ลครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ ขนแตกไปเนาะ
ขนแตก
ครับ
โอ
ผม้เสียดายแรง
ยบอก 97 ออก 87โอ้ย
ผมเสียดายแรงเลยพี่
ครับ
เต็มเดียวครับผม
ผมเสียดายแรง
ลดแต้ม
เสียดายแรง
พ่อหำห้อนน้ำกลน
โอ้คันออก97บ้า สิไคอีก
คือมือกันได้แม่นบ่
เฮ้ย
อยากหัวคือกันละแม่นบ่
เขาจะไปหาเท่านั้นอีกเด้อเขาสิว่าเพิ่น
<laughs> ครับผมมันบ่ว่าแล้วเนาะครับผมมันก็เป็นเรื่องธรรมดา เลขมันก็มีเฉียดมั่งตรงบ้างกลับบ้างจังซี่ล่ะครับผมเนาะ
ครับ
ครับผม
ก็เป็นเรื่องธรรมดาครับผมเอาไหมครับผมบ่ถึกงวดงานเอางวดนี้ มันต้องมีล่ะครับผมงวดนี้พอเปิ้นว่าฝันดีแห้งว่าซั่น แม่นบ่ครับ
ครับฝันดี
เอาเว้าสู่ FC ฟังหน่อยครับฝันว่าจังไดพ่อเปิ้น
ฝันว่าแม่เพิ่นมานะเมื่อคืนนี่เดะผมฝันน่ะ
แม่บ้าน
แม่บ้านที่เพิ่นเสียไปหาไปนี่แหละ
อืม
มาขี่รถมาได้เพิ่นน่ะขี่รถมาเลยสิพาไปยามอีพ่อเพิ่นมาบ้านพ่อเพิ่นนะบ้านตรงข้ามกันน่ะ
ครับ
ไกลกันประมาณ2 กิโลล่ะ
อืมคนละหมู่บ้าน
แม่นครับทางเข้าบ้านเพิ่นคือทางเกวียนนี่แหมพาผมไปนั่น ไปเพิ่นบ่เว้านำเดะเพิ่นแนวผีกับคนนะเพิ่นก็ขับรถเพิ่นเดะเพิ่น คือไปฮอด เรือนพ่อเฒ่าเพิ่นสูงเดะเรือนน่ะ เรือนพ่อเฒ่าตาผมนั่น
ครับ
สูงเพราะเพิ่นก็ตายกันหมดแล้วล่ะ
โอ
ตายเบิดแล้วล่ะเพิ่นก็ตายหมดแล้วไปนั่น
้
เพิ่นก็พาขึ้นไปเทิงเรือนเดะเพิ่นขึ้นก่อนเดะ พาไปยามอีพ่อเพิ่นว่า พ่อแม่เพิ่นอยู่พู้นนะ คือบ้านเลขที่เพิ่นนี่สิ รู้สึกว่าสิ077บ้านเลขที่เพิ่น
077
ครับ
อื
ที่เพิ่นน่ะ
ม
บ้านเพิ่นก็ ไปเพิ่นก็นั่งเว้ากับ พ่อแม่เพิ่นล่ะ แนวผีเนาะ
ครับผม
ผมก็นั่งพิงผนังอยู่ ผมฝันเมื่อคืน
เราก็นั่งฟัง
นั่งฟังก็เว้าอุ้มอิ่มล่ะเนาะตามภาษาครอบครัวล่ะ
ครับผม
เพิ่นมา บ้านเพิ่นก็ บ่มาส่งผมเดะข้อยบ่ไปส่งเจ้าเดะเพิ่นว่าตอนเพิ่นลงมานั่นคุยกันนะ ฮ้วย
ตอนไปพาเฮาไปอยู่
ตอนไปพาผมไป
ตอนกลับสิบ่มาส่งเฮาบัดนี้
แม่นผมนั่นขี่รถทางหลังเพิ่นนั่นเป็นผู้ขับนะ
โอ
ข้อยบ่ไปส่งเจ้าเดะเพิ่นว่า
้
เพิ่นก็แต่งตัวดูดีเดะเพิ่นมาเที่ยวนี้ดูดีอยู่
อืม
ใส่กางเกงยีนส์พู้นล่ะตามระบบเพิ่นนั่นล่ะ บ่ไปส่งก็สิย่างเมือตั่วผมว่า ผมเลยย่างมานะเพราะบ้านมันโขมห้วยมาหากันนะ ย่างมา ย่างมาฮอดเรือน ก็จำได้ว่าเรือนเจ้าของพอดีรู้เมื่อพอดีฝนตก ฝันเห็นเพิ่นน่ะเพิ่งฝันเห็นนะครับละรอบสิปีแล้วเนาะอั่นยาป้อเนาะ
ฝันเมื่อคืนมันมาดบ่ครับ
มื้อคืนนี่ครับ
โอ้
เพิ่นมาเพิ่นบ่เอิ้นหาลูกหาเต้าคือแต่ก่อนเพิ่นว่าสิพาไปยามอีพ่อเพิ่นว่า
อื
เอ้า
ม
ขี่รถมาเลยขับรถมา เอ๊ะมันสิออก077บ่เพิ่นผมว่า
ทะเบียนรถคันขี่ไปเห็นบ่พ่อเปิ้น
บ่เพิ่นบ่เห็นครับ
บ่เห็นแต่ว่าเฮา
รถมันต่ำๆรถเพิ่นน่ะ
ก็เพียงแต่ว่าเฮาได้ขี่รถไปซื่อๆ
ขี่ไปซื่อๆ
ไปฮอดเพิ่นก็พาขึ้นเรือนเลย
ขึ้นเรือนเรือนน่ะสูงๆดอกปกติเรือนเพิ่นสิบ่สูงดอก
แต่ว่าปรากฏว่าพ่อเปิ้นบ่ได้คุยนำกันนำเพิ่น
บ่ได้คุยผมนั่ง
กับพ่อเฒ่าแม่เฒ่าก็บ่ได้คุย
บ่ได้คุยเพราะมันตายกันหมดแล้วเนาะมันก็คุยกัน
อืม
อุ้มอิ่มอิหยังซี้บ๊อยซี้บ๊ายล่ะเนาะตามประสา
ครับ
ผมนั่งพิงฝาผนังมันสิเป็นบ้านเลขที่เพิ่น077ผมว่ามันสิมาตัวนี้บ่ผมว่าอยู่
077
ครับ
บ้านเลขที่
ครับ อายุเพิ่นตอนเพิ่นเสียนั่น52ปีแล้ว
คัน09พันได้ออกแปล09ง่ายเลยนี่เนาะ
มันสิมีเลข0 มานำบ่ยาปอ
ผีเป็นผู้เฒ่า คนตายมันก็
คนตาย
09 90
ตายก็ตายทั้ง 3นะไปนั่งคุยกันนะ
อื ม
เป็นผีทั้ง3เลยเดะ
อืม
แต่เว้าให้ลูกสาวฟังเพิ่นว่ามันสิออกพ.ศ. เจ้าเกิดบ่เพิ่นว่ามื้อเช้าบ่รู้แหล้วว่า พ่อฝันเห็นแม่โตผมว่านะมื้อเช้า
บ้านเลขที่นี่ละสำคัญเพราะว่าแนมเห็นบ้านเลขที่เพราะว่าทะเบียนรถขี่ไปก็บ่เห็นเนาะบ่าวแอมเนาะ
ครับบ้านเลขที่เพิ่น มันต่ำครับรถเพิ่นต่ำเที่ยวนี้ต่ำ
ครับ
บ่คือไปกับพ่อใหญ่
มันก็บ่แม่นว่าต่ำว่าหยังดอกครับผมการขี่รถบางครั้งคันเพิ่นจะให้เลขเฮาตัวนี้มันต่ำปานใดก็แนมเห็นเนาะบ่าวแอมเนาะ
ครับ
คือบางคนเห็นบ่ขี่รถซาเล้งไปทะเบียนหลุด จับขึ้นมาออกอีหลี
แต่
ครับ
บ้านเลขที่เพิ่นมันออกดู๋ๆในช่วงหนึ่งน่ะออกดู๋0770ออกดู๋อยู่
077เด้อครับผม
077บ้านเลขที่เพิ่นน่ะ
เล ขเป๋า
มันสิเป็นเลขมาคู่บ่จั่งซี้รึ7 มันสิบ่หนีครับ
เลขคู่เนาะ เลขคู่
ผมก็มักนำอยู่บ้านเลขที่เพิ่นผมมัก
โอ้เพิ่นเสียมาตอนเพิ่นอายุ52ปีเนาะ
52ปีเพิ่นเสียนั่น
โทษเถาะพ่อเปิ้นเพิ่นเสียมานี่โดนแล้วบ่ครับผม
5ปีนี้นะครับ
5ปีนี้แล้วโอ
ครับ
้ เนาะ อยู่เป็นหนุ่มโสดนะครับผม
โสด
มี FC ถามขอเบอร์อันสร้างฟ้าแหน่ว่าซั่นนี่ล่ะครับผมตัวสร้างฟ้าแนวพอเที่ยงบ่ได้มีเบอร์เพิ่นเนาะ
ครับ
บ่ได้มีเบอร์เพิ่น
คันอยู่ไกลก็ไปบ่ได้แล้วคันอยู่ไกลก็
ถ้าอยู่ไกลก็ไปบ่ได้คือเก่าเนาะเพราะว่าเฮาก็หากินแต่อยู่แถวเราบ้านเนาะก็แจกหาไผมักเลขของพ่อเปิ้น
บ่ได้ครับ
เป็นผีพ่อเฒ่าเด้อครับผมไปยามผีพ่อเฒ่า แต่ว่าก็ยังดีอยู่เด้นี่มาอยู่เนาะยังย่างหนีมาอยู่เนาะ คำบ่ได้ย่างมานี่โอ้สิเป็นจังไดแล้วเมียก็บ่มาส่งก็คือว่าแล้วเขาเจ้าไปแล้วมันก็เป็นตายเป็นผีหนีเป็นเพิ่นเนาะครับผมเนาะ
ฝัน ย่าง เคยย่างไปย่างมาแต่สมัยแต่กี้บ่ สมัยจีบกันนั้น
ครับผมไผมักลองแคปหน้าจอไว้เบิ่งเด้อครับผม0775
เอาปากกามาจดไว้เลยครับ FC งวดวันที่1มิถุนายนครับพศ2568ครับขอให้มีโชคใหญ่กับพ่อเปิ้ลครับพ่อเปิ้ลครับฝันเห็น ภรรยาครับที่ล่วงลับไปแล้วเนาะต้องซื้อบ้านเลขที่เพิ่นว่าครับ 077ครับ077อายุ52ปีครับขอให้มีโชคใหญ่ครับพ่อเปิ้ลครับมื้อนี้ครับ FC ย้านเพิ่งไปไสครับ บ่าวแอมเราทงมีของดีมาฝาก FC ครับไปรับชมเมืองของดีกันครับ บ่าวแอมเราทงนี่ได้เดินทางไปทำบุญอยู่วัดหลวงปู่รอดครับ วัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะจังหวัดสุรินทร์เจจิดังแดนอีสานครับ เดี๋ยวนี้ของดีติดใหม่ติดมือมาฝาก FC ครับท่านผู้ชม เป็นของเรียกเงินเรียกทองเรียกทรัพย์ครับ ค้าขายไผขายของบ่ดี ลูกค้าบ่ใคร่เข้าร้าน คนย่างผ่าน เอาตัวนี้ไปใส่ครับท่านผู้ชม เอาของเมตตาค้าขายไปใส่เรียกเงินเรียกทอง ซื้อเรียกซื้อลอตเตอรี่จึงสิได้ถือเนาะครับเนาะท่านผู้ชมเนาะ ไปรับชมรับฟังกับน้องเบิร์ดครับนางถาอยู่ข้างในครับว่า วิธีใส่ของดีเป็นแบบไหนเนาะครับเนาะ อู้ดีคักครับท่านผู้ชม ไปชมกันครับ สวัสดีครับน้องเบิร์ดสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้เนาะอธิบายให้ฟังหน่อยว่านวดนี่ใช้ยังไงเนาะ
อันนี้เรื่องการเมตตามหานิยมมหาเสน่ห์เรื่องการงานการขายเนี่ยกู้เลิกการท้ายกลับคืนมาได้ผัวเมียไปหาเมียน้อย ให้กลับคืนมาได้
ผัวไปหาเมียน้อยก็กลับมาได้
ครับแยกคืนกลับมาได้ เรื่องการงานหาเรื่องอบตนายกเลือก การงานการขาย
ไปพูดกับผู้ใหญ่อย่างนี้เนาะ
ครับ
คนนิยมชมชอบค้าขายทุกอย่างแหล้วเนาะ
ครับ ครับผม
สาธุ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  อันนี้เป็นของหลวงปู่แท้ๆเลยเนาะ
หลวงปู่รอดครับ
หลวงปู่รอดเนาะ
ครับผม
เอาวิธีการใช้บอกวิธีการใช้หน่อย
แตะแล้วก็บี้
เอา ใช้เลยใช้เลยใช้เลย เปิดออกมาก่อนปั๊บ
แตะแล้วก็บี้
บี้อย่างนี้เออ
อธิษฐาน1 2 3 1 2 3รูปหัวสามครั้ง
โอ้
ครับผม
ถ้าปากสามครั้ง แล้ว
ลูบหัว ลูบหัวสามลูบคิ้วสามครั้ง
ลูบหัวสามครั้งรวมทั้งหมดเป็น9ครั้ง
ครับผม ครับผม
สาธุสาธุสาธุโอ้ยน้องเบิร์ดเนาะ
ครับผม
เป็นลูกศิษย์หลวงปู่รอดเหมือนกันเนาะครับเนาะ
ครับผมมาจากพัทลุง
อยู่พัทลุงเลยเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุเป็นบุญกุศลครับผม
แม่ผมคนรวยพ่อมีกุหลาบนะ
พอนวดนี่แหละเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ ขอบคุณครับน้องเบิร์ดขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ ครับผม
มีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
อธิษฐานอย่างเดียวเราต้องการสิ่งใดขายที่ขายทางซื้อรถซื้ออะไรก็อธิษฐานเอาได้สมปรารถนาแน่นอน
ค้าขายสิ่งของต่างๆเนาะ
เราแล้วเราจะขอ
แล้วแต่เราจะขออธิษฐานให้คนรักคนหลง
ครับผม ครับผม
เมตตา
มา เมตตามหานิยม
พูดกับผู้ใหญ่เนาะ
ครับผม
สาธุสาธุ
ครับ
ขอบคุณครับน้องเบิร์ตขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สาธุสาธุสาธุครับท่านผู้ชม หลวงปู่รอดวัดโคกกลมครับท่านผู้ชม บ่าวแอมเราทรงหูยินข่าวกับบัวล่อซ่าครับท่านผู้ชม เอาไปใส่เอาไปรวยเลยครับท่านผู้ชมเอาไปรวยนำกันครับ ใส่เราดีใส่เรารวยครับสำหรับท่านใดที่ค้าขายของบ่ค่อยดี ลูกค้ายางบ่เห็นร้านเฮาคล้ายๆว่ามีอีหยังบดบังหรือว่ามี อาถรรพ์มาบดมาบังหน้าร้าน เฮ็ดให้คนมองบ่เห็นร้านค้าเฮาเดินผ่านเอานวดของหลวงปู่หลอดวัดโคกกลมไปใส่ครับ ดวงจะเปิดทันที่รับทรัพย์ทันที่ให้เงินในท้องไหลเข้ามาในบ้านในร้านค้าร้านขายของเฮาครับขายดีปานที่น้ำที่ทาร่ำรวยเงินทองกันหลายครับท่านผู้ชมเนาะบ่าวแอมเราทรงหูยินชื่อเสียงหลวงปู่หลอด มานานแล้วมื้อนี้ก็มีโอกาสได้มาสักการะกราบหลวงปู่เนาะครับเนาะก็บูชานวดไปฝาก FC เอาไปรวยนำกันครับ สำหรับท่านใดที่แบบว่าเลิกกันกับสามีอยากให้สามี กลับมาหักมาหลง ก็เอาหนวดของปู่หลอดไปทาครับ ไปทาปากเนาะครับเนาะอยากให้คนหักคนหลงเว้า หยังก็ให้ผู้สาว ผู้บ่าวมักนี่เอาไปใส่ได้คือกันครับท่านผู้ชมเอาไปใส่ได้เลยวิธีใส่ก็เปิดฝาออกมาครับท่านผู้ชมเปิดฝาหลวงปู่ออกมาเนาะครับเนาะ แล้วก็มือแตะๆครับท่านผู้ชมมือแตะๆแล้วก็บี้จังซี่ครับหมุนๆจังซี่ครับ แล้วก็ทาปากสามเทื่อ ลูบปากสามเทื่อนะครับ ทาปากสามเทื่อทาคิ้วสามเทื่อแล้วก็ เสยผมขึ้นรูปหัวนะครับลูบหัวสามครั้งเนาะครับท่านผู้ชม ข้างในนี่เป็นมวลสารด้วยครับด้วยท่านผู้ชม เป็นมวลสารเป็นน้ำมันมหาเสน่ห์ น้ำมันมหาเสน่ห์แล้วก็เป็นว่าน เป็นจุดๆดำๆนี่เป็นว่านมหาเสน่ห์น้ำมันมหาเสน่ห์หลวง ปู่ปลุกเสกเรียบร้อยเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แอดคาราบาวจนได้แต่งเพลงให้หลวงปู่หลอดล่ะครับท่านผู้ชม จักดังบ่ดังเนาะครับเนาะแอดคาราบาวพีแอดคาราบาวนี่แต่งเพลงให้ น้อยนะครับที่แอดคาราบาวจะแต่งเพลงให้ เกจิอาจารย์นี่ ส่วนมากก็มีบ่หลายเนาะครับเนาะมีหลวงปู่คูณ มีหลวงปู่คูณ แอดคาราบาวพีแอดนี่ก็เป็นคนแต่งให้แล้วก็มีวัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะ วัดหลวงปู่รอดวัดโคกกลมนี่ก็แต่ง วัดหลวงปู่รวยเนาะครับเนาะวัดหลวงปู่รวย นี่ก็แต่งคือกันนี่ครับ ผมยินข่าวว่าใช้ดีแฮงครับมีแต่เงินไหลมาเทมาคนฮักคนหลง บ่าวแอมเราทงกับบ่รอซ่าครับเอาไปฝาก FC ก็โทรมาตามเบอร์โทรนี่แหละครับผมเอาไปเป็นเจ้าของนะครับเนาะเอาไปใช้เอาไปฝากญาติพี่น้องก็ได้ครับท่านผู้ชมครับเอาไปให้ญาติพี่น้องใช้เอาไปทาครับ ให้ดวงเงินบารมีเฮาแผ่กระจายให้เงินไหลมาเทมาเนาะครับเนาะท่านผู้ชม แล้วก็บ่าวแอมเราทงนี่ได้น้ำมนต์มานำครับ ได้น้ำมนต์ของหลวงปู่หลอดมาให้ FC นำครับท่านผู้ชม เอาไปอาบชำระร่างกายเสนียดจังไรที่บ่ดี ที่ราศีมันบดมันบังเสนียดจังไรในตัวของเราสิได้ออกเอาไปดื่มกินแล้วก็อาบเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แล้วก็เฮ็ดให้ดวงเฮาดีเงินไหลมาเทมาครับท่านผู้ชม มีจำนวนจำกัดเด้อครับท่านผู้ชมมีจำนวนจำกัดบ่าวแอมเราตรงนี้เอามาบ่หลายครับเอามาฝาก FC บ่หลายก็โทรมาได้โทรมาได้ครับมาหาบ่าวแอมเราตรงเอาไปเป็นเจ้าของเอาไปใส่เอาไปรวยนำกันครับสาธุสาธุให้ถือเลขเด้อครับเอาไปใส่ละให้ถือเลขลอตเตอรี่รางวัลที่1ร่ำรวย30ล้านพุ่นล่ะครับท่านผู้ชมเนาะ ครับผมเดี๋ยวบ่าวแอมเราตรงกับสิให้เบิ่งตัวเลขกับน้ำมุ่นต์ของหลวงปู่ครับท่านผู้ชมเนาะ
นี่หลวงตาเพิ่งทำเลยพอเลย
เพิ่งทำเสร็จใหม่ๆบ่ครับนี่
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ
อันนี้พี่ผสมน้ำอาบนะพี่
ผสมน้ำอาบเนาะ
ครับ
เอาดื่มดื่มก็ได้เนาะ
แบบ ดื่มก็ได้ครับแต่ว่าให้ดีผสมน้ำอาบตอนเช้า
ผสมน้ำอาบตอนเช้า
ครับ
ครับครับครับ
เพราะว่าโดนพวกผีอำอะไรนี่จะหายหมดเลยพวกเนี้ย
อืมครับ
โดนของโดนอะไรก็ผสมน้ำอาบเลยแบบเราดวงไม่ดีอะไรเงี้ยเราก็ผสมน้ำอาบเอา
ครับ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 ล้างเสนียดจังไรเนาะ
ครับ
สาธุสาธุโอ้ยขอบคุณน้องเบิร์ตมากๆเลยนะครับ ครับผมสาธุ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 ครับผม
ครับ
สาธุสาธุ